ชิบะเหลี่ยมตอนนี้ใกล้ถึงแล้วนะครับ ธุรกรรมถึง 3 ล้านภายในไม่กี่เดือนเท่านั้น เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกัน เข้าถึงเหรียญต้นน้ำด้วย Mega Swap ผ่านกระดาน Bitget ที่นี่ที่เดียวเข้าถึงเหรียญต้นน้ำก่อนใคร มูนไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเรื่องของ Shiba Inu ด้วยกันนะครับ จริงๆแล้วก็มีอยู่หลายหัวข้อนะครับ รวมถึง BABYDOGE แล้วก็ Dog Elon มา แล้วก็ตัวของสถานการณ์ในปัจจุบันด้วยนะครับ เกี่ยวกับคุณคราเมอร์นะครับ ได้ทำการวิเคราะห์เรื่องเกี่ยวกับ Federal Reserve เอาไว้นะครับ ว่าทิศทางเนี่ยของตลาดจะเป็นยังไง วันนี้เดี๋ยวเราไปรับชมกันทีละประเด็นด้วยกัน แต่ก่อนอื่นนะครับ ผมก็แนะนำนะครับในกระดาน Bitget นะครับ ท่านใดอยากจะใช้เรื่องของ Mega Swap นะครับ ในการเก็บเหรียญต้นน้ำเหรียญที่ยังไม่ได้เข้ากระดานเนี่ย สามารถไปใช้บริการได้บนกระดาน Bitget ท่านใดอยากสนับสนุนช่อง ผมก็แนะนำว่าลองซื้อเหรียญ BGB ดูนะครับ ก็เป็นเหรียญที่เป็นของกระดานนั่นแหละนะครับ ซึ่งกระดาน Bitget เนี่ยอยู่อันดับ 13-20 ขึ้นลงประมาณนี้นะครับ ก็ลองศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนละกันนะ แล้วก็ถ้าเกิดซื้อแล้วก็ staking หรือ saving เอาไว้ก็ได้นะครับ แล้วพอตลาดกระทิงเรามาว่าการเติบโตตัวเหรียญนี้ด้วยกัน เรามารับชมในฝั่งของเหรียญชิบะด้วยกันนะครับ เนื่องจากเหรียญชิบะเนี่ยก็มี partner หลักๆ คือร้านอาหารเวลี่นะครับ ร้านอาหารเวลี่เนี่ยเขากำลังเตรียมตัวที่จะมีการอัปเกรดเว็บไซต์นะครับ ซึ่งเขาก็ใช้ชิบะเนี่ยเป็นธีมของร้านอาหารเขาอยู่แล้วนะครับ ร้านอาหารเวลี่ก็เป็นร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดของทางอิตาลีนะครับ ก็จะได้แชร์ในโพสต์บน Twitter นะครับ ว่าเขาจะมีการเปิดตัวของเว็บไซต์นะครับ ซึ่งร้านอาหารเวลี่เนี่ยมีเป็น partnership นะครับกับชิบะตั้งแต่ประมาณปี 2021 แล้ว มาข่าวที่ 2 นะครับ อันนี้ก็เป็น Tangem นะครับ Tangem นะครับ ผู้ให้บริการกระเป๋าสตางค์คริปโตก็ได้เปิดตัวการอัปเดตใหม่นะครับ เพื่อจะจัดการ portfolio ให้เข้าถึงได้ง่ายขึ้นนะครับ โดยเฉพาะ Shiba Inu นั่นเอง ซึ่งตั้งแต่เดือนกรกฎานะครับ อย่าง Tangem เนี่ยเขาก็ได้มีการเปิดตัวของชิบะแล้วนะครับ ที่จะเป็นรูปของ Hardware Wallet ในเดือนกรกฎาคม ตอนนี้นะครับเขามีกระเป๋าเงินนะครับ รูปบัตรที่ปรับแต่ง แล้วก็สามารถจัดเก็บชิปควบคู่ไปกับเงินสกุลดิจิตอลประมาณ 6,000 สกุลด้วยนะครับ และได้รับแรงบันดาลจากอุปกรณ์ทั้งหมดประมาณ 5,000 เครื่องนะครับ ในการจำหน่ายชุดแรกนะ อันนี้ก็เป็นกระเป๋าตังค์ที่ เขาทำการโปรโมทนะครับ Ten Game ก็น่าจะเป็น partner กับชิบะแล้วก็ออกมาในแบรนด์ของชิบะ นะครับก็เดี๋ยวนี้ ทุก เหรียญมีมส่วนใหญ่นะครับเขามี wallet เป็นของตัวเองเกือบหมดแล้วนะครับก็ลองเข้าไปติดตามตัวของ Shiba Inu ได้นะครับตรงนี้ ตอนนี้นะครับก็มีอีกข่าวเหมือนกันเรื่องของการเผาของชิบะเรียมนะครับว่าชิบะเรียมจะสามารถเผาชิปได้หรือเปล่ามีชุมชนเข้ามาถามนะครับในโพสต์ของลูซี่ นะครับซึ่งลูซี่เขาก็ตอบว่า เมื่อไหร่เนี่ย ที่วานจะพร้อมนะครับจากไอ address ต่างๆหรือกระเป๋าต่างๆที่อยู่บน ชิบะเรียมเนี่ยจะเอาเข้ามาในกระดานเทรดนะครับราคาถึงจะได้ไป นะ ถึงแม้ว่าชุมชนจะมีการถามนะครับว่าเอ้ย ทวงเรื่องของการเผาแล้วทำไมคุณยังไม่เผาสักทียังไม่มีความคืบหน้าในการเผานะครับซึ่งทางลูซี่เนี่ยเขาน่าจะตอบแบบอ้อมๆมากกว่านะครับว่า เขาไม่อยากจะพูดเรื่องนี้นะ ถ้าเรื่องเผาเนี่ยผมก็คิดว่าอาจจะต้องใช้ เวลาพอสมควรนะครับรอให้ตลาด มันมีเม็ดเงินเข้ามามากกว่านี้หน่อย ต่อมาเป็นข่าวหลักนะครับนั่นก็คือ Shiba Inu Blockchain นะครับก็ใกล้ธุรกรรมประมาณ3ล้านใน1เดือนแล้วนะครับเพราะว่า ตัวของ Shiba Realm เนี่ยทำให้วานเนี่ย ย้ายจาก Etherscan เข้ามานะครับใน Shiba Realm เราก็มีการซื้อชิบะเนี่ยเราก็ฝากเอาไว้บนชิบะเรียมด้วยนะครับนี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ ช่วงนี้มีคลื่นใต้น้ำค่อนข้างเยอะนะครับอย่างที่คุณลูซี่บอกนั่นแหละนะครับว่า ไอหลังบ้านนะครับในตัวของชิบะเรียมเนี่ยตอนนี้ มีคนถือเยอะนะครับแต่ยังไม่พร้อมที่จะเอามาเข้ามาทำกำไรนั่นเองมาดูฝั่งของเหรียญ Dogecoin กันก่อนดีกว่านะครับเนื่องจาก Dogecoin ตอนนี้มีประมาณ2ข่าวด้วยกันข่าวแรกนะครับเป็นของคุณบิลลี่มาคัสนะครับได้ออกมาแสดงความคิดเห็นนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเสรีภาพในการพูดของ Elon มัสก์นะครับเราก็พูดถึงทรัมป์แล้วก็พูดถึงไบเดนด้วยนะครับฉะนั้น บิลลี่มาคัสนะครับเขาเป็นความกังวลนะครับเนื่องจาก Elon มัสก์เนี่ย มีความเกี่ยวข้องกับโดนัลด์ทรัมป์นะครับคือช่วยโดนัลด์ทรัมป์ทางอ้อมแหละ นะครับก็เรื่องของเสรีภาพการพูดแล้วก็มีการปลด ล็อกนะครับ Twitter ของหรือบัญชี Account ของโดนัลด์ทรัมป์นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นอีกหนึ่งประเด็นคือเรื่องของ โจไบเดนนะครับในการเก็บภาษีของคริปโตต่างๆนะครับก็ ทำให้เห็นนะครับว่าการเก็บภาษีมหาเศรษฐีนั้นขาดสติปัญญานะครับกลัวว่ามหาเศรษฐีจะหนีออกนอกประเทศ ประเทศก็ไม่มีอะไรให้เอาอยู่แล้วนะครับก็มีแค่นี้แหละนะครับอยากทำสงครามก็ทำนะครับจะเก็บภาษีก็เก็บไปประมาณนี้แหละนะครับได้อย่างมันก็ต้องเสียอย่างเนาะนะครับจะปกป้องค่าเงินก็อาจจะต้องเสียมหาเศรษฐีไปก็ไม่เห็นเป็นปัญหานะผมคิดว่าสบายอยู่แล้ว มาข่าวที่2กันนะครับอันนี้เป็นคดี Dogecoin มูลค่า 258,000 ล้าน ดอลลาร์นะครับของ Elon มัสก์นะครับฉะนั้น Elon มัสก์ได้ปฏิเสธข้อกล่าวหานะครับคดีนี้เกี่ยวกับเรื่องของ การที่ Elon มัสก์เนี่ยไปปั่นเหรียญ Dogecoin นะครับแล้วทำการ ดัมเหรียญ Dogecoin ทิ้งนะครับอันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นเขาจริงๆหรือเปล่าแต่หลายคนก็ บอกว่าถ้าเกิดคุณฉลาดนะครับคุณก็รู้ว่า Elon มัสก์เนี่ยตัวปั่นใช่ครับ แต่ Elon มัสก์จะปฏิเสธยังไงเนี่ยผมไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็มีอีกคดีหนึ่งนะครับอันนี้เกี่ยวกับบิลลี่มาคัสกับมิชาบอล นะครับอันนี้น่าจะเป็นนางแฝงในชุมชนของ Twitter นะครับเขาก็ โดนฟ้องแหละนะครับว่ามีการ แบบเหมือนปั่น Dogecoin นะมีการเขียนคุณสมบัติมีการกาว Dogecoin เนี่ยที่เกินความจริง นะครับก็ ตอนนี้เอกสารเนี่ยไปที่ศาลแล้วนะครับแต่สองคนเนี่ยปฏิเสธข้อกล่าวหา ฉะนั้น ข้อมูลของ Dogecoin มีอยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปรับชม เหรียญอื่นข่าวของ BABYDOGE นะครับณตอนนี้ เราก็พอรู้แล้วนะครับว่า BABYDOGE เนี่ย ตอนนี้มีทั้งข่าวดีข่าวร้าย นะครับข่าวดีที่สุดคือเรื่องของ AI นะครับจะมีโปรเจกต์ร่วมกับ AI แต่ข่าวร้ายที่สุดนะครับของ BABYDOGE เนี่ย คือเรื่องของ CoinEx นะครับโดนแฮ็ก Coin Codex นะครับไม่ใช่ CoinEx Coin Codex โดนแฮ็กนะครับ ทำให้สูญเสียเงินเนี่ย โหหลายร้อยหลายหลายล้านเลยนะครับ มูลค่าประมาณ54ล้านดอลลาร์นะครับในวันที่12กันยายนปี2023นะครับ ฉะนั้นรวมถึงโทเค็น BABYDOGE มูลค่าสูงสุดถึง3ล้านดอลลาร์นะครับก็ ทำให้ชุมชนเนี่ย ตอนนี้ไม่ค่อยไว้ใจ BABYDOGE เนาะก็อยากทิ้ง นะครับซึ่ง ชุมชนวางแผนที่จะถอน BABYDOGE จำนวนประมาณ 5,000 ล้านล้านนะครับออกจากการหมุนเวียนด้วย นะครับเพราะเขาก็ไม่มั่นใจใน BABYDOGE น่ะว่ามันจะไปต่อได้หรือเปล่า เนาะมีทั้งข่าวฝัดนะครับทั้งกระดาน Hotbit นะครับที่ Hotbit ทำการแปลงสภาพไปนะครับแล้วทำการขายแล้วลักผูไป อันนี้เป็นข้อกล่าวหานะ อย่างที่สองคือ ตัวของ CoinEx นะครับตัวนี้กระดานแลกเปลี่ยนนะครับก็แสวงหามูลค่าประมาณ54ล้านเนาะ ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่เยอะนะครับ แล้วก็มีเรื่องของ การเผากับราคาที่ไม่คืบหน้าอีก นะครับ ชุมชนก็เลยตัดสินใจว่า จะเอา BABYDOGE ออกดีไหมนะครับ เพราะราคาเนี่ย ตอนนี้อยู่ที่ 09 ตัว 9,000 กว่าแล้วนะครับ คือลงอย่างมากเลย นะครับ ผมว่าคิดว่าครั้งนี้จะลงไปถึง 5,000 เลยนะครับ ที่ 09 ตัว นะ เดี๋ยวเราค่อยไปสอยกันตอนนั้นนะครับ เหรียญอะไรที่ลงคิดว่าลงลึกที่สุดแล้วช้อนนะครับ ส่วนเหรียญไหนที่ค่อยๆซึมลงแบบนี้ ผมก็แนะนำว่า เราค่อยๆช้อนไปนะครับ หาจังหวะไป BABYDOGE เนี่ย ถ้าถามว่าต้องลงทุนเท่าไหร่เนี่ย ไม่เกิน$100ก็พอนะครับ เนาะ รายละเอียดประมาณนั้นนะครับ ก็รู้อยู่แล้วแหละว่าสถานการณ์มันเป็นยังไง BABYDOGE เนี่ยจะไปแรงอีกทีตอนเดือนมกรานะครับ ฉะนั้นมกราเขาจะเป็นเวลาของ BABYDOGE ตอนนี้ก็ปล่อยมันลงไปก่อน ข้อมูลของ BABYDOGE มีประมาณนี้ มารับชมทางฝั่งของข่าว Dogelon มาหรือ Elon นะครับ ตัวนี้ Dogelon มานะครับ ได้เปิดเผยแผนนะครับ ที่จะเปิด NFT แต่ใช้ AI ในการ paint รูปนะครับ ในการสร้างไอ้พวก NFT ขึ้นมานะครับ อันนี้ก็ไม่ได้เป็นจุดเด่นอะไรเฟี้ยวฟ้าวนะสำหรับเหรียญมีมนะครับ NFT มันก็มีอยู่แล้ว แต่ เราก็เห็นนะครับว่าเทรนอ่ะตอนนี้คือทุกเหรียญเข้าหา AI หมดแล้ว นะครับ ก็ต้องศึกษากัน ต่อไปนะครับ เขาบอกว่า Collection น่ะ AI นะ NFT จะมีอุปทานสูงสุดประมาณ 9,000 โทเค็นนะครับ และแต่ละโทเค็นราคาที่ 0.09 ETH ในขณะที่บทความเขียนนี้อยู่นะครับ มีการสร้าง NFT แล้วจำนวนประมาณ 1,756 รายการแล้ว ฉะนั้นความเคลื่อนไหวนี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อจะให้รางวัลแก่ชุมชนด้วยนะครับ ของ Dogelon นะครับ ในขณะเดียวกันก็จะมีความ กระเตื้องเนื่องจากโครงการด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 0.06 ตัว 1,133 นะครับ ตอน 31 กรกฎาคมปี 2021 เนี่ยขึ้นไปถึง 0.05 ตัว 3,263 ดอลลาร์นะครับ ก็ช่วงนี้ ราคาร่วงนะครับ ก็น่าจะเจออะไรหลายอย่างเนาะ นะครับ เรื่องของสภาพตลาดเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับ ข่าวสุดท้ายนะครับ เราจะมาเข้าสู่ในเรื่องของ การขึ้นอัตราดอกเบี้ยด้วยกัน อันนี้มันเป็น เขาเรียกว่า การวิเคราะห์นะครับของคุณจิมคราเมอร์ของ CNBC นะครับ ฉะนั้นตอนนี้เขาบอกว่าเขาคาดว่าเฟดเนี่ยจะประกาศในวันพฤหัสบดีเพื่อจะหยุดการปรับขึ้นอัตราเฟดฟันนะครับที่สู่ 5.50% ชั่วคราว แต่แครเมอร์นะครับก็กล่าวว่ามีแนวโน้มจะขึ้นอีกครั้งนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาถึงราคาน้ำมันดิบ นะครับที่เพิ่มขึ้นถึง69ดอลลาร์เป็น90ดอลลาร์ตั้งแต่เดือนมิถุนายน ฉะนั้นเขาบอกว่าเรื่องของน้ำมันดิบเนี่ยจะเป็นตัวที่ทำให้อัตราเงินเฟ้อเพิ่มขึ้น เราต้องมาดูกันนะครับว่าทาง พาเวลเนี่ยจะเอาส่วนนี้มาคิดหรือเปล่าเพราะส่วนใหญ่ เวลาที่ผ่านมาประมาณ1ปีนะครับตั้งแต่ปี 2022อ่ะพาเวลไม่พูดถึงเรื่องนี้เลย นะครับและเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบเงียบปากมากเลย เขาไปดูแต่ตัวเลขนะครับ ของค่า GDP CPI PPI นะครับกันเนาะมากกว่าตรงนั้นนะครับน้ำมันดิบไม่ค่อยดู น้ำมันดิบเนี่ยจะเป็นตัวตัดสินใจแบบคลื่นใต้น้ำของนักลงทุนมากกว่า ส่วนตัวผมมองอย่างนี้นะแต่คราเมอร์นะครับเขาบอกประมาณนี้แล้วว่าอัตราเงินเฟ้อมันจะขึ้น นะครับ ก็เรื่องของน้ำมันดิบเนี่ยแหละ นะครับเป็นตัวเร่งเงินเฟ้อ เขาบอกว่าราคาน้ำมันดิบนะครับ ก็ จะมีการขึ้นไปถึง90นะครับและดูเหมือนว่าจะขึ้นไป100ดอลลาร์ด้วย นะครับฉะนั้นเราก็พอรู้อยู่แล้วว่าพาเวลนะครับเขาต้องการหยุดสภาวะเงินเฟ้อนะเพื่อรักษารายได้หรือ งานนะครับหรืองบดุลขององค์กรหรือการใช้จ่ายของผู้บริโภคนะครับในเรื่องนี้ ฉะนั้น การตัดสินใจของพาเวลเนี่ยอาจจะตัดสินใจเหมือน ว่ายน้ำทวนกระแส ก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่า เงินเฟ้ออ่ะมันไม่ได้ดูแค่ ข้อมูล บางอย่างเท่านั้นนะครับแต่เราก็เข้าใจแหละเขาไม่เอาเรื่องของน้ำมันดิบกับ พลังงานกับอาหารเข้ามาด้วยนะครับฉะนั้นการตัดสินใจเนี่ย มันก็ อาจจะเป็นตามข้อมูลเก่านะครับที่เขาทำการ วินิจฉัยเอาไว้อยู่แล้วนะครับน้ำมันดิบ จะเป็นผลหรือเปล่าต้องดูกัน คนส่วนใหญ่เขาถึงได้กลัวกันนะครับว่าน้ำมันดิบขึ้นไปเยอะๆเนี่ย เฟดจะไม่ดูตรงนี้นะครับแล้วเขาก็หวังว่าให้เฟดดูตรงนี้เพื่อจะได้ทำการ ลดอัตราดอกเบี้ยบ้าง เนาะข้อมูลโดยทั่วไปเนี่ยก็เป็นอย่างนี้แหละนะครับเพราะว่าสินทรัพย์ที่เสี่ยงอ่ะ กับเรื่องของ นโยบายของเฟดอ่ะ ตอนนี้มันค่อนข้างสวนทางกันนะครับข้อมูลโดยทั่วไปมีอยู่ประมาณนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับ เรามี กระดาน Bitget นะครับ ท่านใดสนใจ ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นกระดานเอาไว้สำหรับ ใช้เหรียญต้นน้ำเล่นเหรียญต้นน้ำนะครับ อยากจะเก็บเหรียญต้นน้ำสามารถเก็บได้เลย นะครับ แล้วผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้นะครับ ใต้คลิปนี้ลิงก์การสมัครนะครับ ก็สามารถ stake วิ่ง staking ก็ได้ หรือว่าจะซื้อเหรียญของกระดานก็ได้ BGB นะครับ แล้วก็ stake ไว้ เดี๋ยวตลาดกระทิงมาว่ากัน เพราะกระดาน BGB หรือ เหรียญ BGB หรือกระดาน Bitget นะครับ อยู่ที่ 13-20 ขึ้นลงแรงประมาณนี้แหละนะครับ ข้อมูลก็มีอยู่ประมาณนี้ แล้วก็ฝากกลุ่มนะครับ ชิบะ Dogecoin Baby Doge เอาไว้ด้วยนะครับ ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนกัน ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยงและสำหรับนี้ผมหวังว่า Shiba Inu จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่าน จะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ Wealth Management Subscribe และเชิญเพื่อนมา Subscribe การบริหารความมั่งคั่ง รับค่าคอมมิชชั่นสูงสุดถึง 15% ด้วยกันนะครับ หรือจะทำการ ฝากนะครับ ตั้งแต่เงินประมาณ 50,000 USDT ถึง 200,000 USDT เพื่อจะรับค่าคอมมิชชั่นสูงสุดถึง 15% ได้ด้วยอีกช่องทางเช่นเดียวกัน โปรโมชั่นจากกระดาน Bitget ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 1 พฤศจิกายนเท่านั้น โดย Bitget Earn ให้การสนับสนุน